คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 มกราคมพศ 2565 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็ขอให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยไปด้วยกันตลอดปีนะคะ สาธุค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็มีแนวทางจากพี่ทัศน์นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอขอบคุณพี่ทัศน์มากๆนะคะ ที่ส่งคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขเสี่ยมซีกับธูปเสี่ยงทายจากผู้โชคดีนะคะ ที่ว่าได้มาแก้บนกับหลวงปู่สวงไว้นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่ามาขอพรและก็ได้สมปรารถนานะคะ และก็เคยได้โชคได้ลาภกับหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยเดินทางมาแก้บนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ
ว่าเนี่ยรถตามเนาะ งิกเลย
บานชุบบานตะเลงเออลูกตามือห้อยนี่ยังเปิมนี่ตาฟังนี่ตาเลียนตินี่
มาแม่ลองมา สาธุ
แค่บนเนอะลูกเอา นี่ตาอึ๊บทั้งหมดแล้วคุยข้างมุกลูกตามาแล้วเด้อมาแล้วเด้อเมนจอยมาแล้วเด้อจำจะเส้นอีกโรอันนี้ส้มไอ้ทูบป่ะบ่มาส้มตังลูกตาได้นี่เออเลียดหอยเย่เลียดเอาลูกเอามือหอยเติมไหม
និយាយរបេនរបូតเด้อตะดอลกเจีย
แก
นี่ลูกตาชุดอบต
ชุดอบต
นี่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 
นี่ 36 นี่
หมอหอย
อ่า
36
เลียดห้อยนาเลียดอ้อยตามือเฮยนี่
เรียบร้อย
เลียดโชเฮยนี่ทองอันนี้
อันนี้ก็44
44นี่มือลูกเอาสวยสวยมากๆเลย
อ่า
มาแล้วบอก
อ่ะ
ตามบักเบิกเด้ลูกตา ลูกตาเจ็บเองเลย
អ្នកលាតខឯងថែមទឿនเลย អ្នកលាតខថែមទឿនเลย មកចាំ YouTube ចាំ YouTube
อ่ะ
បើវាណាត្រា
อ้าว ចេញហើយ
ចេញទៀត
មកទៀត មកលងប្រមាណឡើងមក
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขเสี่ยมซีกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ผู้ที่มาแก้บนก็เขย่าเสี่ยมซีนะคะ ได้ 1441 นะคะ 1441 นะคะ แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ เรามาลุ้นนะคะว่าธูปเสี่ยงทายจะได้ตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ตัวแรกก็เป็นหมายเลข 1 นะคะ หมายเลข 1 นะคะท่านผู้ชม ตัวแรกนะคะ
นอนไป จะได้ไปเลยนอนไหม ป้าเอ้ย นอนก่อนก็ได้ นอนมองหันละ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะท่านผู้ชม ตัวแรกเป็นหมายเลข 1 นะคะ ตัวที่สองหมายเลข 4 นะคะท่านผู้ชม ซึ่งจะตรงกับตัวเลขเสี่ยมซีนะคะ เพราะว่าเสี่ยมซีก็ได้ 1441 นะคะ ตัวเลขตรงกันเป๊ะนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อตัวที่สามกันนะคะ ว่าหลวงปู่จะให้ตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เหลือเชื่อจริงๆ นะคะ เลขธูปเสี่ยงทายกับเขย่าเสี่ยมซีได้ตัวตรงกันนะคะท่านผู้ชม สองตัวนะคะ แอดเชื่อว่าหลวงปู่จะให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ แล้วก็กับผู้ที่มาเซ่นไหว้แก้บนนะคะ
ตาសុំ 20 ล้านเด้อลูกตาเด้อ
ឲ្យគ្រប់គ្នាឯង
គ្រប់ណាអើយ លោកឪ ปีใหม่เฮ้ย កូនចៅជាល្អเด้อ
ដាក់ម៉ាននេះ
ដាក់ទុកឲ្យអស់ណាយាយ
มันเรียบ
មិនរៀបមើលហ៎មិញ
យាយ យាយ មិនរៀបមើល
យើងឈោកទៅណា
យ៉ាងឈោកមើល
កូនណាឃើញអាអ្នកត្រូវរឿងឯង
អូ
នៅដើមពឹលលៀមសោនោះ
អានេះក៏ 14
140 បាទតា
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สามนะคะ ว่าหลวงปู่จะให้ตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชมคะ มาลุ้นไปพร้อมๆ กันนะคะ เพราะว่าตัวแรกหลวงปู่ให้เลข 1 นะคะ ตัวที่สองเป็นเลข 4 นะคะ ซึ่งจะตรงกับ ตัวเลขที่เซียมซีได้นะคะ ท่านผู้ชม เซียมซีได้ 1441 นะคะ ตรงกันเป๊ะเลยนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่านี่เรามาลุ้นตัวที่ 3 กันนะคะ ว่า 3 ตัวปู่จะให้ตัวไหนนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม เลขธูปเสี่ยงทายก็กำลังจะแตกนะคะ หรือว่าปู่จะให้ 3 ตัวแตกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็ดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เพราะว่าบุญของคนเราก็มีไม่เท่าเทียมกันนะคะ ท่านผู้ชม ถ้า FC ท่านใดมีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีไปกับธูปเสี่ยงทายแม่นๆ นะคะ เพราะว่าธูปเสี่ยงทายก็กำลังจะแตกนะคะ หมายเลขตัวที่ 3 นะคะ น่าจะเป็นเลข 2 นะคะ ถ้า 3 ตัวก็จะเป็น 142 นะคะ เล่นได้นะคะ มี 1441 1221 แล้วก็ 2442 นะคะ ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับตัวเลขธูปเสี่ยงทายกับตัวเลขเซียมซีนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดกับพี่ทัศน์ก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แอดเชื่อว่าปู่จะให้โชคกับ FC ทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ และก็ตัวเลขโอ่งนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่หน้ากระท่อมหลวงปู่นะคะ ก็หมายเลข 4224 นะคะ ซึ่งก็จะตรงกับธูปเสี่ยงทายเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูดีๆ นะคะ ถ้าชอบก็รีบจัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ จงโชคดีกันทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ทุกท่านนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ